ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องบ่ได้พาเข้าป่าครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งว่านปลูกจักหน่อยเนาะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งว่านดีอีกชนิดหนึ่งครับตามที่พี่น้องเห็นนี่ก็สิเป็นว่านมหากำลังครับ ก็จัดว่าเป็นว่านสมุนไพรที่ดี อีกชนิดหนึ่งเนาะครับ ครับเฮาก็มาเบิ่งลักษณะของเพิ่นครับว่าเพิ่นมีลักษณะใดแน่ครับมื้อนี้สิขุดให้พี่น้องเบิ่งลักษณะหัวคือเก่าล่ะครับ ครับลักษณะของเพิ่นก็ต้นละใบครับเพิ่นก็ในตำราเพิ่นได้เปรียบเทียบไว้เนาะครับเพิ่นสิมีลักษณะคล้ายกันกับขมิ้นอ้อยครับแต่ว่ามีความแตกต่างก็คือเนื้อในหัวเพิ่นสิมีสีขาวครับหัวเพิ่นสิมี ลักษณะกลมรูปไข่ครับแล้วก็มีแง่งเป็นจำนวนมากแล้วก็ใหญ่นะ ใหญ่ครับสำหรับหัวของเพิ่นครับ ส่วนเนื้อในหัวของเพิ่นก็สิมีสีขาวแล้วก็มีรสขมฉุนครับลำต้นสิมีสีเขียว ตลอดทั้งก้านใบแล้วครับ ส่วนใบของเพิ่นก็สิมีลักษณะสีเขียว พื้นใบสิมีขนละเอียดนุ่มสัมผัสได้ละครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับเพิ่นสิมีขนอยู่พื้นใบคล้ายกับว่านพระตะบะละครับแต่ว่าเฮาก็ต้อง เบิ่งลักษณะหัวแล้วก็รสของเพิ่นครับ เพราะว่าเพิ่นก็สิมีความแตกต่างก็คือว่านพระตะบะเพิ่นสิมีรสที่ร้อนฉุนครับแต่ว่าว่านมหากำลังเพิ่นสิมีรสที่ ขมขื่นและก็ฉุนครับ แต่ว่าเนื้อในหัวเพิ่นก็สิเป็น สีขาว คือกันครับกับว่านพระตะบะเนาะครับ และก็ใต้ท้องใบของเพิ่นก็สิมีขนละเอียดคล้ายกันครับ ครับนี่ก็คือใต้ท้องใบของเพิ่นเนาะครับ ครับแต่ว่าสรรพคุณ ของเพิ่นก็สิมีความแตกต่างกันไปครับ กับว่านพระตะบะเนาะครับ ส่วนว่านพระตะบะผมก็เคยลงให้พี่น้องไป เบิ่งไปหลายคลิปแล้วครับ2คลิปเนาะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้ครับว่าเพิ่นมีความแตกต่างกันลักษณะใดแน่ครับ ครับเดี๋ยวผมสิขุดต้นที่เพิ่นมี เงาที่ใหญ่เนาะครับต้นก่อนก็เพิ่งปลูกลงไปบ่ทันได้โดนครับ หัวของเพิ่นก็ยังเล็กครับเฮาอาจสิเบิ่งบ่ชัด ก็เลยมาขุดต้นใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งครับแต่ว่าเพิ่นสิ บ่มีใบให้เฮาเห็นครับสำหรับต้นนี้ ครับเฮาก็เบิ่งลักษณะของเพิ่นแล้วก็ฟังสรรพคุณไปจักหน่อยครับก็คือสรรพคุณว่านมหากำลังเนาะครับเพิ่นก็สิเด่นจัดจ้านไปทางด้านเพิ่มพละกำลังหรือว่าบำรุงกำลังได้ดีอีกชนิดหนึ่งครับในตำราเพิ่นก็ได้บอกไว้เนาะครับ ก็คือนำเอาหัวว่านครับ ไปบดเป็นผงผสมกับสุราหรือว่า ผสมกับน้ำผึ้งละครับ ใส่รับประทานเนาะครับ เป็นยาชักมดลูกเข้าอู่เร็วครับสำหรับผู้ที่คลอดบุตรใหม่ๆครับ หรือว่าเฮาสินำไปใส่เป็นยาบำรุงกำลังก็คือ เอาว่านนะครับ เอาหัวว่านไปบดแล้วก็ดองกับสุราเนาะครับ ใส่กินครั้งละกักหลังอาหารครับ ก่อนเข้านอนครับ ก็สิช่วยให้ร่างกายเฮาแข็งแรงหรือว่ากระชุ่มกระชวยครับ ครับ นี่ก็คือตอนที่ผมล้างออกให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเนาะครับ ว่าเพิ่นมีลักษณะใดครับ เพิ่นก็สิมีลักษณะหัวหรือว่าแง่งของเพิ่นครับ เป็นจำนวนมากเนาะครับ ครับ ก็มาฟังสรรพคุณเพิ่นต่อครับ บางหมอพื้นบ้านเพิ่นก็สินำเอาหัวว่านครับ ไปต้มกับว่านเอ็นเหลืองเนาะครับ ใส่ต้มดื่มเช้าเย็นครับ ทำให้ร่างกายแข็งแรงหรือว่าฟื้นฟูเส้นเอ็นหรือว่าเส้นประสาทได้ดีครับ เฮ็ดให้ร่างกายเฮากลับมาใช้งานได้เต็มที่อีกครั้งหนึ่งครับ ครับ นี่ก็คือลักษณะต่างๆเนาะครับ พี่น้องก็คงสิเห็นครับ หัวของเพิ่นก็สิมีสีขาวครับ ส่วนเนื้อในหัวเนาะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นก็สิมีแง่งเป็นจำนวนหลายครับ มีแง่งเล็กแง่งน้อยแตกออกมาอีกเนาะครับ แง่งของเพิ่นก็สิแตกออกมาทั้งสองด้านละครับ เฮาก็สามารถแยกแยะหรือว่าเบิ่งได้ง่ายครับ สำหรับว่านชนิดนี้ครับ หรือว่าเฮาสินำไปแยกแยะก็คือรสของเพิ่นล่ะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับ